เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ ตอนนี้ <laughs> เรามาอยู่กับ Typical Color กันอีกเช่นเคยฮะ วันนี้ผมกะว่าจะมาเล่น spy เซตที่ผมโคตรที่จะชอบครับ นี่ไงโอ้โหมามามา มามามา มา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 ป่ะมาป่ะ โอ้ no ขอโอเค โอ้โหโอเคขอบคุณมากหมอเขา อุ้ยเขาโลนี่หว่าเป็นหนึ่งนะ <laughs> เป็นหนึ่งทุกคน โอ้โหเปิดมาก็มึนงงเลย มอโอเคขอบคุณมากคุณ <laughs> น่าจะมันครับน่าจะมันน่าดู เพิ่งเริ่มด้วยนะเนี่ย โอเค ค่อนข้างจะแบบว่าดีเลยครับอู้ sniper แตกตรงนี้เราออกได้อุ้ย เสร็จครับ engineer คนนี้ เสร็จครับเสร็จ โอเค ได้ยินเสียง no โอ้ my god โอเคครับรอดตาย เราต้องแบบว่าชิวๆครับทุกคน เรารีบไปเรารีบเกิน ตายปะวะถ้าเราเดินไปอย่างเงี้ย ตายวะ ตายวะ โอ้ยาขอร้อง ไปกันใหม่ครับโอ้ยทีมโดนคุก หมวกเพื่อนเราเท่อย่างเลยอุ้ย spy ผมบัม ตรงนี้จะมีใครหรือเปล่าวะอย่ามีนะโอเคไม่มี โอ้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 โอเค เข้าได้ไหมอ้าวเข้าได้โอ้โหเสร็จอย่างนี้ engineer แล้วเขาก็จากลาไปจากลาก็เสร็จ โอ้โหจากลาก็เสร็จ จากลาก็เสร็จไปก่อนละไปก่อนละโอเคไปละ โอเคครับ โอ้ค่อนข้างจะดีเลย โอ้โหมันครับตอนนี้อย่างมัน ฝั่งนั้นเขาอยู่ตรงไหนกัน อย่าบอกนะว่าอยู่ตรงแถวรถ โอเคดีโคกเลยมีใครหรือเปล่านี่ไงมีจริงด้วยมีจริงด้วยโอ้โห เรามี7 คิวแล้ว ผมกะว่าจะมาชิวๆ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะชิวเปล่า อุ้ย จะเอ๋ไหมจะเอ๋ engineer ขอบคุณมาก ขอบคุณมากโอ้โหพลาดโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขายังไม่รู้ครับเขายังไม่รู้แซบหมดแซบหมด แซบหมดเกลี้ยงแซบหมดเกลี้ยงแซบหมดเกลี้ยง โอเค โอ้โหคือหมอ มานี่ โอ้โหลำบากมาก <laughs> ไปไม่ได้โอเค เราไปก่อนแล้วกัน มายาวๆตรงนี้ฮะ มันน่าจะพารานอยหรือเปล่าไม่ ทีมเรากำลังแบบว่า cooking อยู่สวยงาม ดีฮะ ไม่แน่ใจว่าฝั่งนั้นเขาเกิดตรงไหนนะ โอเค อุ้ยนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วโอ้โหเยอะเยอะเยอะครับเยอะครับเยอะเยอะโอ้โหตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละบอกเลยบอกเลยครับบอกเลยได้เวลา ได้เวลา นั่นแหละโอ้โหรัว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 มาแล้วรัวโอ้โหให้มันได้งี้ครับให้มันได้งี้ ไปต่อไปต่อเก็บคิวรัวๆ ได้ไหมได้ไหมผมขอนะ ขอนะดิโมแมน เดินช้าเกินเดินช้าเกิน โย เคยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อย่านะ เค โอ้ย ตรงนี้ไปได้ป่ะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอลอง โอ้ไปได้ไม่เคยมาตรงนี้เลยว่ะทุกคนตรงนี้คือที่ไหน โอ้มี health pack ใหญ่ โอเค4 นาทีฮะ ดูว่าเราจะ ได้หรือเปล่า โอ้ย เขา spy check แล้วครับตอนนี้โอเค ไม่ได้ว่ะ ผมเล่นกับพวกคนพวกนี้ไม่ได้ <laughs> เราต้องเล่นกับคนอื่นเนี่ยเอาพวกคนนี้แทน พวกคนนี้แทน เอาพวกคนนี้แทน เอาคนนี้แทนเอาคนนี้แทนเอาคนนี้โอ้โห โคตรสวยทุกคนโคตร OP โอเค โคตรเนียนโคตรเนียนบอกเลยว่าโคตรเนียน รัวๆไหมรัวๆไหมรัวๆไหม โอเคสวยเพื่อนสวยเพื่อน โอเคสวยสวย โอเคมี sentry ตรงนี้ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อโคตรดี โคตรดี sap ให้ครับ sap ให้นั่นแหละเราน่า cap ได้แล้วครับตอนนี้เรามีเท่าไหร่วะเนี่ย10 11 kill streak โอเคผมจะพยายามไม่ตายนะโอ้โห เกือบ โอเคคนนี้เขาน่าจะ paranoid ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาน่าจะลืมแล้วตอนนี้ น่าจะลืม น่าจะลืม น่า ไปก่อนละขอร้องอย่า โอเคสวยโอ้โหดีมากเพื่อน นี่แหละทีมเวิร์คของจริงครับ Typical Color โอเคเดี๋ยวผมต้อง โอเค โอเค13 kill streak เว้ย โอเค อุ้ยนี่แหละนี่แหละฮะ <laughs> กองกำลังมีใครจะเกิดดีวะไม่มี เดี๋ยวขอขึ้นไปดูตรงนี้ก่อนนะ มีไหม ไม่มีเฮ้ยเขาเห็นแล้วอ่ะเขาเห็นแล้วอ่ะเขาเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเขา paranoid แล้วตอนนี้ <laughs> มองหลังขั้นสุดยอด โอเคเอา sniper เอา sniper เอา sniper แล้วก็ไปแล้วก็ไป <laughs> โอ้โหแบบโคตรดีอะทุกคน อ้าว อย่างนี้เสร็จครับสเกลจะเสร็จหรือเปล่าเสร็จหรือเปล่าโอ้โหเขาไปไกล ไปไกลวะไปไกล ไปไกลมาปะมา เขามาครับ อ๋อทำไมเขามาทำไมเขาทำอย่างนี้ทำไมเขาทำอย่างนี้ what โอเคอย่าเพิ่งใจเย็นครับใจเย็น ตอนนี้เขาแบบว่าวุ่นวายมาก โอเคเราไม่ต้องรีบครับ14 kill streak 5 นาที 5 นาที โอเคผมขอเลือกเป้าหมายก่อน ขอรู้เป้าหมายก่อนนะครับ เป้าหมาย โอเค โอเคสวยโอ้โหสาได้15แล้ว ได้ครับได้แล้วตอนนี้ โหได้ไปข้างหลังฝั่งนั้นเขาพาราน้อยจัดเลยอ่ะ โอ้ย เนี่ยเล่นทีเผลอบอกเลยว่าไม่มีใครรู้เรื่อง ขอสักทีเหอะคนนี้ โอเคไปต่อไหมไปต่อไหมไปต่อน่าจะได้ครับไปต่อน่าจะได้ไพโลคนนี้เขายังไม่รู้ครับ ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอาเขาหายไปไหนวะ เอาหาย โอเค ขอหน่อยแล้วกันขอหน่อยแล้วกันโอเค โดดยาวโดดยาว ไปไป อ้าวเอาละเอาละ เอาละครับ ผมต้องการให้เพื่อนแบบว่ามา เนี่ยนี่แหละเนี่ยอย่าโอ้ โหเลยเกิดพอดีโอเคอยู่ ดูจาก scoreboard จะ60 kill แล้วเอ้ย60สกอร์ โอเคตอนนี้เรา cap ได้รัวๆ อ้าวแป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่งนะโอเค <laughs> ขอบคุณมากดีนะไม่หันมา มีใคร ไปได้ปะวะได้ตรงนี้ เขามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้โห เหลือ last point แล้วครับทุกคน โอ้โหดูจากการที่ผมเล่น spy แล้วฝั่งนั้นถึงกับแบบ เล่นแบบว่าเล่นแปลกๆเลยทุกคนเหมือนแบบกลัวจัดโอ้โหขอร้องเถอะ <laughs> ไม่ต้องกลัว เล่นเกมเหอะเพื่อนโอเค มันไม่มีใครอย่าบอกนะโอ้โหเดินบัมหมอจะโชคดีไปไหนครับ คุณจะโชคดีไปไหน สีแดงเขาหายไปไหนเนี่ย โอเคอยู่รวม <laughs> กัน อยู่รวมกันตรงนี้ใช่ไหม โอเคไปก่อนไปก่อน โอเค โอเคครับ โอเคครับโอเคฮะโอเคฮะ โอเคฮะ โอ้โห ตำรวจตรวจจับ โอเค ตำรวจตรวจจับเต็นท์ที่พังเลยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนะหมดแล้วนะ ไม่ต้องอย่าบอกนะหมอเขาก็ จ้องเหลือเกินจ้องเหลือเกิน จ้องเหลือเกิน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 โอเค ไปล่ะไปล่ะนี่แหละ ความวุ่นวายความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับความวุ่นวายเกิดขึ้นอย่ามอง no no โอเคเหมือนเดิมครับ Heavy คนนี้คงน่าจะหันหลังแบบว่าทุกๆแบบว่า5 วิ เราต้องทำไงดีครับ ทุกคนตอนนี้ก็หันหลังแบบโอ้โหทุกคน เพิ่ง ผมแกล้งดีโคกแล้วแบบว่า อ้าวบัมนะเมื่อกี้ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากคราวนี้แหละครับคราวนี้ครับโอ้โหไปลึกเหลือเกิน Soldier คนนั้น ไปลึกเหลือเกิน ไปลึกเหลือเกินไปลึกเหลือเกิน no โอ้โหแล้วก็มาพอดี โอ้ยสวย เฮ้ย จะบอกนะโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ อ้าวโอ้ยแล้วเดินช้าเฉยเลยทำไมเดินช้า โอเค ไปครับไปไปครับไปไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจไม่ต้อง โอ้ ยอด มันยากแล้วทุกคน ประมาณ1 นาทีครึ่ง โอ้ว่าแย่แล้วฮะ โอ้แย่แล้วมาช่วยแล้ว Demoman มาช่วยแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวโดนลูกหลงนะเขาร้อง ยิ่งชอบโดนลูกหลงอยู่คนนี้ มีใครลูกหลงตรงนี้ไหมไม่มีไม่มี โอ้ยไปไหนเนี่ย โอเค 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 โอเคสวยสวยสวยไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นโอเคโอเค นั่นแหละนั่นแหละสวยสวยเพื่อนเอาเร็วเลยเร็วเลยเอาเร็วเลยโอ้ยอย่าเดินเอียงมาทางนี้โอ้โหเดินเอียงเกิน cap ได้เลย cap ได้เลย cap ได้เลยครับ cap ได้ครับ cap ได้ Are you kidding me man how นั่น backstab โอ้โหสวยสวยเอาเร็วเลย โอเค แย่แล้วครับ โอ้โหจากดีๆจากดีๆ โอ้ย จากดีๆตอนนี้คือแบบว่านรกเลยครับนรกแตก โอเคโอเค ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากโอเคเราต้องต่อครับต้องต่อรัวๆ ต้องต่อรัวๆครับต้องต่อรัวๆครับต้องต่อรัวๆต้องต่อรัวๆ no อุตส่าห์เล่นแบบโอ้โห90คะแนน โอ้ประมาณเท่าไหร่อะ36 kill ตาย16โอเคทุกคนก็ Spy Journal Reward นะครับโอ้โหกะว่าจะมาชิลก็ ไม่ได้โอ้ทุกคน ถ้าเพื่อนชอบนะครับกดไลค์จะเป็นกำลังใจให้ผมแบบอย่างมากเลยครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย